จะอยู่ รักเธอได้เลย
เพลงใหม่ครับ เจ็บและชินไปเอง วันนี้เล่นที่แรกในอีสานเลยนะครับ เล่นที่งาน SEED SHOW นะครับอุดรครับที่ยูนิคาว ตื่นเต้นครับจะเล่นเพลงใหม่
สวัสดีครับพวกเรา ETC นะครับ ตอนนี้เราเพิ่ง sound check กันเสร็จนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะมี SEED SHOW นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะชมนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ www.seedspace.in.th นะครับ ตั้งแต่2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ สำหรับพวกเรา ETC ก็มีเพลงใหม่มาเล่นด้วยนะครับ วันนี้รอชมกันนะครับ เสร็จแล้วก็ ผลงานของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น MV หรือว่าเพลงนะครับ ติดตามได้ที่ SEED นะครับ